ร่องน้ำที่สองนะครับรอแล้วนะครับรอแล้ว เชิญครับเชิญนางสาวกำไลทอง นางสาวกำไลทอง ทองจริงหรือทองเก๊ก็จะรู้กันนะครับเที่ยวแรก นางสาวกำไลทอง ร่องน้ำที่สองครับฝั่งสปป.ลาว นะครับก็เป็นเรือเจ้าปู่เมืองเก่านะครับเจ้าปู่เมืองเก่า ตอนนี้ก็เข้าสู่นะครับจุดปล่อยเป็นที่เรียบร้อยนะครับท่านผู้ดูท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็ เตรียมตัวนะครับ เตรียมมาแล้วครับออกมาแล้วเที่ยวแรกเจ้าปู่เมืองเก่าลงร่องน้ำที่สองนางสาวกำไลทองอยู่ร่องแรกเอาแล้วว่ามาแล้วว่ามาแล้วเหมือนกันการถูกตกทุกตัวเลยมาชมกันนะครับ เที่ยวแรกเรือนี้เรือที่หนึ่งครับเอาเรือที่หนึ่งนะครับเรือไปเราตอนนี้เอาแล้วว่าไปเข้าไปไปเข้าไปขยับเข้าไปเรื่อยๆตอนนี้เอาไปมีใครยอมใครไม่มีใครยอมต่างคนต่างออกไปเรื่อยๆออกไปเรื่อยๆแล้วตามไปตามไปว่ายังไงเจ้าบูเจ้าบูยังไงเจ้าบูเจ้าบูเจ้าบูตอนนี้สองคนครับเอาไปที่ตอนนี้ทำสมองทำสมองกันดีๆนะ มาดูครับพี่น้องเอ้ยเรือไทยขบวนนะครับพี่น้องเอาหลังนะครับลองขับเที่ยวกันนะครับเจ้าปูเมืองเก่าเจ้าปูเมืองเก่าไปนะครับตอนนี้นำอยู่ทางสังอะไรของขันอะไรอยู่เอามาแล้วครับวิ่งได้วิ่งไปวิ่งได้วิ่งไปมาแล้วครับนะครับตอนนี้เริ่ม เริ่มดีล่มไปแล้วครับโอ้โหคุณสายวิทยาอย่างดี เร่งมากเกินไปครับก้มยาวสาวลึกครับดูด้วยครับดูด้วยนะครับ นางสาวกำไลทองครับล่มไปแล้วนะครับเอาดูหน่อยครับความปลอดภัยครับ พายข้างเดียวบอกหนักข้างเดียวบอก หรือยังไงครับ ครับเหตุการณ์ก็จะเกิดขึ้นบ่อยๆนะครับในหลายๆสนามนะครับเนื่องจากเรือกับคนไม่สมดุลกันครับแต่ตอนนี้เจ้าภูเขาเก่าเจ้าภูเขาเก่าก็ริ้วริ้วริ้วไปเรื่อยๆครับจุดหมายก็คือเส้นชัย ไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้เจ้าปูเจ้าปูมาที่คู่แข่งนะครับมาถึงเส้นชัยนะครับตอนนี้มันทำเวลาอยู่ว่าจะไปเจ้าปูเจ้าปูถึงเส้นชัยได้กี่วิกี่วิเท่านั้นนะครับอีกหนึ่งล็อกอีกล็อกแล้วถึงหนึ่งล็อกแล้วตอนนี้เอาแล้วว่าเจ้าปูว่ายังไงจะทำเวลาใกล้เคียงตามที่ตัวเองนะครับเลยไว้ระวังนะเจ้าปูแล้วก็เจ้าปูว่ายังไงไปลงไปจะถึงเส้นชัยแล้วตอนนี้ก็ อ้าวเจ
เห็นภาพพักมานะครับแข่งขันกันมาใกล้ ออกพรรษาประเพณีของพี่น้อง นะครับก็ร่วมกันสนุกสนานการแข่งขัน7 คน 10 คน 12 คน 15 คน 20 25 30 ก็ว่าไปกับสูงจนฮอด55 70 ก็มีเรือใหญ่กระเจ้าอยู่ทางภาคกลางนะครับกันนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณพี่น้องทางสปป.ลาวนำเด้อทีมเรือเฮานะครับมา ซอยกันในงานประเพณีพี่น้องทางฝั่งสปป.ลาวนะครับจัดการแข่งขันพี่น้องทางฝั่งนครพนมฝั่งไทยเฮากับไปซอยการซอยงานคือกันครับเนื่อง โอ้ อกออกออกหัวออกแล้วระเบิดมาแล้วครับขับเคี่ยวกันมาแล้วครับในร่องน้ำที่หนึ่งนะครับได้แก่เรือเจ้าปู่วันเก่าร่องน้ำที่สองเจ้าพ่อทองดำนะครับมาวัดกัน
ไปเจ้าปู่ทองดำว่ายังไงเจ้าปู่ทองดำร่องน้ำที่สองจะหนีออกไปได้หรือไม่ว่าจะเจ้าปู่เมืองเก่าเจ้าปู่เมืองเก่าตอนนี้ก็ตามไปติดๆจะตามหรือจะตามจะตามที่จะหนีตอนนี้เอาแล้วว่าขวาขวามีขวาสีขวาสีขวาขยี้ท่านผู้ชมเลยตอนนี้เอาไม่มีใครยอมใครไม่มีใครยอมใครเลยเรื่อยๆเลยเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ว่าจะเจ้าปู่ทองดำเจ้าปู่ทองดำหนีได้เลยว่าจะเจ้าปู่เมืองเก่าตามจะตามที่จะหนีเอาตอนนี้โอ้ยเรือเขาจะสลับเลยอย่างเสมอกันอยู่ท่านผู้ชมท่านผู้ชมเลยขอเรามาเชียร์กันอีกทีตอนนี้กันซูซีคู่ที่ระเบิด เรือขยี้ปีเข้ามาแล้วครับเจ้าพ่อทองดำหนีได้หนีไปหนีได้ไปเจ้าปู่เมืองเก่าอัดเข้าไปปีเข้าไปบินได้บินไปบินได้บินไปครับตอนนี้เอาละวะไอ้ตีตึ้งขึ้นมาแล้วตีตึ้งขึ้นมาแล้วครับเจ้าพ่อทองดำเจ้าพ่อทองดำเอาที่กำลังใจให้อยู่เจ้าปู่เมืองเก่าเจ้าปู่เมืองเก่าหนีหนีหนีเส้นชัยไปบ้างแล้วอีก200เมตรเท่านั้นอีก200เมตรเท่านั้นที่จะเข้าเส้นชัยเจ้าปู่
เริ่มตัดเริ่มดีเริ่มจะกี้เริ่มแดงเริ่มจะแซงกันขึ้นมาครับใครจะเป็นใครครับรู้เข้ามาแล้วครับไม่ใครไม่มีใครยอมใครทั้งสองลำเอาระวังกันครับศักดิ์ศรีระหว่างใครจะเป็นลุ้นรู้ผลให้มันรู้กันครับมาแล้วครับวัดกันตานี้นะครับวัดกันตานี้มาคู่ขี้คู่ขี้ดูดีสูสีหัวเรือยังสมันเตอยังเสมอกันยังมองไม่ออกยังมองไม่ถูกว่าใครเป็นใครครับเริ่มเร่งเริ่มบี้เริ่มจะตะคุบเริ่มจะเบียดเริ่มจะตะคุบจะคุบได้ด้วยจะคุบได้ด้วยหนีหนีหนีเร่งบี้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 เข้าไป บี้ให้สุดพอ พอ เส้นชัย
ครับรอผลการตัดสินจากฝ่ายตัดสินฝ่ายเส้นชัยครับ
สดขึ้นร่างกายด้วยอายุมันคนเงินนี่ครับจะที่จะก็อยู่กลางโลกเป็นหมู่ให้ทุกที่อยู่พระแล้ว โอ้ เรือออกมาแล้วมาแล้วลาเบอร์พี่น้องเอ้ยออกมาแล้วครับในเที่ยวที่5ร่องน้ำที่1พรเจ้าปู พุทธาร่องน้ำที่2ครับสิงห์ทะเลทรายมาทะเลทรายลงน้ำจะเป็นยังไงครับมาขับเที่ยวกันมานะครับออกมาด้วยความแรงเริ่มเอาละครับไม่รู้ว่าใครเป็นใครครับน้ำแตกกระจายกระซ่างกระเซ็นไม่รู้ว่าเม็ดหือหรือเม็ดน้ำท่ามกลางทนามาขับเคลื่อนด้วยความสุขสนุกสนานใครไม่ยอมกันนะครับมาวัดกันตอนนี้ใครจะเป็นใครใครจะเป็นโบใครจะเป็นจ่าใครจะเป็นหัวใครจะเป็นนายอำเภอ ไม่ต้องเอามาเลยตอนนี้ท่านผู้ชมเชียร์มาดูมาดูกันทำอะไรเรื่องอะไรที่ขวาใครที่ขวาใครที่หัวใจท่านผู้ชมโอ้โหอดใจอดใจไว้ดูมาเลยว่าจะไปถอยลงปูนะถอยลงปู
สิงห์มาแข่งกันครหลวงปู่พุทธานะครับเรื่องเก่งจากบ้านโพตากนะครับวันนี้ต้องโคจะมาพบกับสิงห์ทะ ทรายนะครับจากเจ้าภาพนะครับอาจสามารถวันนี้อาจสามารถโคตานใครจะเป็นใครใครจะเป็นใครใครจะเป็นใคร มาแข่งมากินมาใส่กันครับตอนนี้อะไรวะอะไรเลยอย่าพูดไม่ออกบอกไม่ได้ว่าใครเป็นใครครับตอนนี้เหลืออีก200 เมตรเท่านั้น200 เมตรเท่านั้นว่าสิงห์ทะเลทรายหรือว่าปูพุทธาจะเข้าเส้นชัยเข้าเส้นชัยไปก็จะเป็นที่หนึ่งนะครับส่วนเข้าเป็นที่สองก็จะเข้าต่อเป็นที่สองเอาเลยวะเอาเลยวะเอาเลยอีกนิดเดียวเท่านั้นเอาขับเคี่ยวกันอย่างหนักตอนนี้อยากดูไม่ออกบอกไม่ได้ขับเคี่ยวไปแล้วหลวงปู่พุทธาหลวงปู่พุทธาสิงห์ทะเลทราย
เอา พยายามรถลงไปอย่างเริ่มจะดีเริ่มจะต้องใครจะหนีใครจะตามเริ่มจะลุกนะครับตอนนี้เริ่มจะลุกเริ่มดีเริ่มดีเริ่มดีเริ่มแรงเริ่มจะใช้กันเข้าเส้นชัยนะครับตอนนี้เริ่มแล้วก็ เอาเส้นชัย